ลมขนาดเลยลม
ออกจากน้องผมได้
ไปกินข้าวน้ำกันมัน
เขียดมะนาว สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนา ตอนนี้ครับเป็นเวลาตอนนั้นตีหนึ่งทุกคน เดี๋ยว ไปหากันเขียดมะนาวนะมองได้นี่เสียงมันห้องสนั่นเลย เขียดนี่มันยังบ่ได้ลง ยังบ่ลงหวยเด้ ยังอยู่เทิงอยู่ โอ้กบเด้ โอ้ยบ่ทัน จังไดก็เอาไปพร้อมนะ เขียดกะ ว่าเลยห้าโตมันนี่ค่อนข้างที่จะยากเด้ แต่ว่า เวลาอันนั้นแล้วเฮาแหมเมา อื้ออื้อนั่นแล้วมันสิฮ้องตอบนะนี่ คือแนวนี้ก็ เมื่อยแต่ห้าเลย <laughs> ได้ยินแต่เสียงมันนะแต่พออันนั้นมันอยู่นั่นนี่มันสอนโตอยู่ นะมันสิอยู่นั่นน่ะ ว่าแล้ว มันนั่น ได้ยินเสียงแล้วมันก็ฮ้องฮ้องตามเลย คือตัวนี้ก็อยู่ใกล้กันเลยนี่ ถ้าถ้าเราบ่สังเกตก็บ่เห็นมัน
กบ
กบ
ครบมาเลย
โอ้ นี่ใช่ไหม
ยังนี่ยังมันหักขาน
ยังบ่ทันนะคะ
เออมันหักขานกว่า
เอาเลย หึ เอออย่าว่าไปเลย
เหงาไว้ เมื่อกี้นี่พลาดได้เมื่อกี้นี่
เออ
ไม่พลาดยังได้มัน
โอ้ อยู่ในนี่เป็นเขียดได้นี่ เขียดตะปาด
เด็ดยอดใหญ่เลย
นี่ได้หลายเติบได้ได้กับปูเสะเนาะ อืม
โอ้ เดี๋ยวที่ปล่อยว่า
เออถูก ใหญ่คักเลยเด้กระปูไข่ นี่ก็ดึกๆก็พากันขี่กระปูกินนะหลังจากที่เฮากลับมา แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนหรือว่าสมัยพ่อแม่เฮานี่เพิ่นบ่ให้จีได้กระปูนี่ในยามค่ำคืนน่ะเพราะว่าเป็นความเชื่อนั่นนะว่าเอ่อย้านผีกองกอยเนาะสมัยก่อนนะนั่นแหละ
ได้ยินเขาเว้าอยู่
แต่ว่า แม่นบ่
อืมผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเนาะเล่าสู่ฟัง
แม่นเพิ่นบอกอยู่ได้เวลาขึ้นมาคือพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็พ่อเฒ่าแม่เฒ่าอันนี้เพิ่นก็บอกอยู่
เออ
ว่าขึ้นมานะบ่ให้จีกระปูแต่ว่าทางเฮาหำหมดแหกกฎตลอดนะแล้วก็อันอีกอย่างหนึ่งก็คือบ่ให้ลากผลไม้เนาะ
แม่นซะบ่
เออ
ฟืนติ
เออบ่ให้ลากพื้นลากหยัง
อืม ลากฟืนได้ยินเขาเว้าอยู่
อืม
คนสมัยแต่เก่า
อืมแต่ทุกอย่างมันก็อยู่ที่ความเชื่อได้
อืมเขาถือเท่าใดบ่แม่น
อืมและบางคนก็ปฏิบัติได้
บางเทื่อแบบได้ยินเขาเว้าว่าคันเราแก่มานี่โอ๊ยกลางคืนมานี่นอนบ่หลับ
อืม
อืมได้ยินโลดเสียงจักเสียงหยังเสียงยา
อืมแบบเพิ่นมารบกวนน่ะบ่
แม่น
อืม
เฮ็ดหยังละไสแบบแบบว่าเรานี่แบบลบหลู่หั้นนะแบบว่าแหกกฎคันว่าแล้วเออเขาบอกแล้วบ่ฟัง
อืม อือๆเออแม่น
อันนั้นแหละ
แต่สำหรับเราก็คือเราก็บ่ถือแหละว่าแล้วว่าแล้วก็ก็บ่ได้ว่าลบหลู่ได้มันก็อยู่ที่ความเชื่อความเชื่อของเราก็คือนอนนอนบ่หลับก็คือเสียงกลดังอยู่น่ะตอกตอกน่ะ <laughs> นั่นแหละอ้าวสบายดีตอนเช้าอีกเทื่อหนึ่งทุกคน <laughs> โอ้นี่ก็เมื่อคืนนี้กลับมาก็นอนเลยเมื่อยนะไปหาเลาะก็ได้อยู่ได้ของอยู่ของกินก็ตื่นมาได้ยินเสียงนกฮ้องเจ้าๆเจ้าๆอยู่ก้มไห้อยู่เทิงนี่เลย <laughs> แต่ว่าทีมงานเราออกไปหาอยู่หากินเลยทุกคนตอนนี้ นี่เดี๋ยวเฮานึ่งข้าวแล้วเลยจังสิไปหายามกระแตบทุกคน ทีมงานเฮาตอนนี้ก็พากันไปหา ยามมองพอบันดองก็ไปยามมองกับ อีกอันทีมงานเฮาแหละ แล้วก็ส่วน เขาพันแอกแล้วก็ คนอื่นๆก็ ไปหาหล่อปลาหล่อดงอะไรทุกคนนะไปหาของอยู่ของกิน นี่ก็ยังบ่ทันขึ้นอ้าย อ่ะเดี๋ยวบัดนี้ก็ไปหาอันนั้นก่อนทุกคนไปเลาะยามกันแต่ก่อนกลับมาก็ น่าสิสุกนะ หวังว่าไผสิบ่ไหม้หม้อนะ <laughs> อยู่เทิงนี่มันเป็นกรงมังไห้นะนก นกมากิน โอ้ถึกแล้วตัวหนึ่งทุกคน อืม ได้แล้วตัวหนึ่งนะ โอ้ยเสียดายตัวนี้ทุกคน มันกินหมดละ นี่โอ้เสียดายตัวนี้นะ มันกินหมดละ มันกินมันหมดละ แต่ว่าบ่ลั่น <laughs> อ่ะ กระแตบกะยามหมดสุรัง ได้ตัวเดียว ใส่มาส้นนี่บ่ถึกเลยนะ มีแต่ส้นแถวใกล้ๆบ่อนผักนะถืออยู่หั่นนะ มันอันนี้ได้กับปูขายช่วงนี้ อันนี้เดี๋ยวเราสิตัดเอา เขตนี้นะทุกคน แล้วก็กลนเอาทางหากมัน เอาไปปลูกอยู่แต่บ้านนะ สะออนงามมันดิ อยู่แถวบ้านฮะนี่ ยังบ่เห็นได้ ใหม่นั่นนะฮะ รอบนี้เลยว่าอยากเอาไปปลูกอยู่หน้าทุกคนอันนี้ฮะอ่ะ โอเค เรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวเราใส่ถุงมัดพร้อมนะ นี่ อันนี้ก็ได้เลยอันนี้อันหน่อยทั้งหางมันเลยตัวนี้ อ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวเราสิได้ แกงเขียดมะนาวทุกคนนะนี่ แกงเขียดมะนาวนี่ นี่เดี๋ยวเราล้างแล้วก็เดี๋ยวไปต้มน้ำต้มยัง อันนั้นเลยจังเอาลงนะ อืม
พักเลยดิ
ยังติงอยู่ อัน ไปในงนหินเลยเจอซะบ่
เพิ่นแล้วเจอ
เออ
ทีมงานนั่นแหละเจอ
เออทีมงานนะ
ว้าย เห็นพญเย่เนี่ยมันทรงนี้เนี่ยงูพวกนี้เนี่ยแต่ละชนิดมันจะเอาฝิงแดด
เออ
ผมเอาฝิงแดดปุ๊บพอผมเห็นมัน
เออ อืมอืม
มันก็
พอแล้วไปอยู่กลางดาน
เออ
อืม
มันแลนเข้าโงนหินมันนี่
งูนี่ตอนเช้ามันมักพิงแดดนะ
ฝิงแดดงูสิงคือกัน
เออโอ้โห ยังติงอยู่อยู่เอีย
เอาแล้วก็มา
เออ
ในพานเนี่ยเอานะครับเอานะ
โอ้เพิ่นนะบ่
บ๊อบเอาพุ่นด้วย
เออนายพันอีกผู้หนึง
เออพูดนั่นทึมทิมนะนะเขาแนวอยู่ใกล้บอลจะอยู่เขาเนี่ยสู้แล้วไปไปเบิ่งงู
เอออีกทีมหนึ่งนะบ่
เอองูแง่หันแง่นี่ไงนี่ปุดปิดแล้วงูเนาะ
อื ม เสร็จซะเนาะ โอ
เล่านะ
้
เอา
แจม เดี๋ยวถาทีมงานมาโอ้ยเสียงเสียงไว้เสียงไว้
เฮาบ่กล้าเอา
ยังบ่มีใครเห็นติทีมงานเฮา
ยังได้
เออโอเค นี่เดี๋ยวเฮาแกงเขียดมะนาวก่อน
ลมขนาดเลยลม
ใหญ่เลยเด้ อันนี้เดี๋ยวต้องถาพันแอดปุ่นแหละให้เพิ่นจัดการนะ
มันก็พอได้บ่เฮ็ดกินอยู่
อะไร
มันก็ได้เคียงนะ
โอ้ทีมงานเฮากลับมาแล้วนั่นได้
พอบ่ได้เฮ็ด พอบ่ได้เฮ็ดกิน
บ่บอนได้เคียง เออแสดงว่าจะเตรียมตัวสิเฮ็ดกินเรียบร้อย
คนบ่มานะฮู้นาทีเราได้
เอ
บ่ว่าดอกเห็นว่าก็ได้
อถือเคียงมาโหลด
แต่เมื่อวานนี่ก็ยังมานก่อนหมู่ล่ะ
อ๋อ โอ้เมื่อวานนี่ได้
โอ้ทางเมนูปลาเขาได้มานบ่
มัน บ่ได้แก้ นก
บ่ได้แก้
เออนกคอ เบิ่งเอาเบิ่งโดน อันน่ะกระหอกขี่สายบ้านนี่ฮะ
<laughs> ก็ดีจัง
มันเป็นอะไร
นี่
ให้เห็นหน่อยหนึ่งเออลำโพง
<laughs>
ให้เห็นหน่อยเดียวก็พอเพิ่นมักเรื่องเออโอเคหูกันอ่า
ดูกันเนาะพี่น้องเนาะ
อืมได้เลย กระหอกตัวหนึ่ง
เอามันคือตัวนี้ไป
แล้วก็นกคอตัวหนึ่ง โอเค พันแอดเด้
บ่เห็นใด ได้ยินเสียงอยู่บ่ล่ะ
โอ้ยคอยวันเราสิมาก่อน
จักเลย เออ
สงสัยคือเก่ากระจักกันในนั่นมากเลยนะ
อืม โอ้ปลามองก็ได้อยู่ได้
บ่มักลงน้ำบ่ได้ได้สิโตนี่ก็ได้
บ่มักเลย
ง่อย
จากน้องผมได้จะไปทางไหนสอง มันตุยไปเลยเลย ว่าไปพ่อก็หอกกัน กินมังไม้นะฮันกะมันหอบบ่อยู่ให้อยู่ใกล้ๆซ้ำ แล้วปล่อยพยานเต็มนะ
อะไรตั้งอีกเต้าหนึ่ง
เออ
ของกินลายโพด
แม่น
บ่ทันแล้วเนาะ
บ่ทันกันเด้
โอ้เอาเอา
มาต่อได้กัน
ใส่ลุกลุกลงมาด้วย ตั้งใจเข้าไปกัน
โอ้เบิ่งพื้นนั่นก็คือสิ
อืม เผาเมียมันใหญ่ๆวะ
ย่างงูนี่แหละ อ่ะ
เออดังขาฟันแอดเด้
เออ
ฟันแอดได้ตัวใหญ่มา
โอ้ว่าบ่ได้ได้ทีมงานเฮา
เราอยากเราอยากเฮ็ดอิหยังที่เสื้อไผ่ขนาดนั้น
บ่อัน ทางมั่นใจสิคือบ่ได้หยัง
อันเฮิงแล้วนี่ติ
อ่าคันถึงเลยคันถึงเลยแม่นบ่ได้หยังแหละ
อืมไก่ยิ่ง อันนี้เด้เธอไปดูบริยิงผู้บ่า
ผมเลยนะ
อ่ะข้างหน้าไฟผลึกเลยว่ะ ลงที่ไปเลยจ้ะ
เออย่านอยู่เด้อ
เพราะว่าเฮ็ดแล้วเฮ็ดกินแล้ว
เออพอไปหาเราอยู่ได้
ยกเฮ้ยพากันเฮ็ดมันเลยนี่ ก็จะอินดูแล้วแล้วพอมากินนะนะ
อืม
ถือว่าอิ่มนึงแล้วหมดนี้เนาะ
โอ้ยสุดยอดแล้วนี่
เออ สุดยอดบอลนะ
เต็มหมอ
เต็มหมอเนี่ย
เต็มแท้
บ่แม่นหยังหมอน้อยเด้
เอาแล้วบ่ต้มสมุน
มือลายก็ลายขนาดเนาะของกินเนาะ
อืม
มันโผดอะเลย
เมื่อวานนี่เมื่อวานนี่เฮายังวันนั้นเนาะ
อืมทั้งปลา
มื้อนี้ถือว่าเริ่มลงโตแล้วเหมือน
ทั้งปลาทั้งนู นกคอ
เวียนทางเอกที่บ่
กระหอกปู้ สมไป ไหนได้เพียงพัดมาลาลังหมูแท้ เป็นอะไรก็
ก็ว่าแล้วนะบื้นมากเขาเบิ่ง
อืม
มาลาหลังก็บ่ได้ไง
เออได้ตัวเดียวนี่
เออได้แต่ตัวเดียวนี่
แล้ว
ถ้ามาก่อนละแมนละ
เออ กันมาไวๆแล้วแมนโลดอ่ะ
มีได้
อืม
ต่อใกล้ก็เฮามาเลยมันอยู่ไกลก็เลยไปยิงถ้ามันเฮามาเกิดมา
เออ
เขารัดฟานเฮามาอีก
พลาดอีก โอ้ โอ้เถอะ คือมันมันก็กะเลีนี่เหรอ
อืมคักเธอได้หนึ่งได้
เฮ็ดจังได้กิน
เดี๋ยวต้มได้มั้ยเนี่ย
ต้ม
เออต้มงูสิง งูสิงงูสาอืม
งูซา อืม
บางคนเอิ้นงูสิงสา
อืมงูสิงสา
สิงซา
เออ
สิงซาสิงเสือ
งูตีน เอองูตีนสิน งูทางมะพร้าวโอ้ยสมปิชื่อ
อืม
งูตัวเดียวนี่แหละ
งูตัวเดียวนี่แหละ เฮ็ดให้เขาเถียงกันหย่อน
อืม
โอ้ก็หอกกันเนาะ
พอเลยก็หอนพอไกลกว่าหมู่นึง
อืม
ฮะ
แล้วมันนอนอยู่ในคือคือบนนั่น
บนพ่อมันนะ
เจอเมื่อคืนนี้แล้ว
อืม
ข่อยว่าแล้วนะไปเลาะเยื้องมึงนะอย่างเห็นบ่ไป
บอมันถึกนะ บอมันสิได้ยังวะ
เสียงอ่าไปจะไปทางไหนได้ยินเสียง บ่ได้ยังบ่ได้พ่อยังอีกนี่ตุลี มาเพราะว่าได้เห็นนะ
น้ำลาย อืมสมีสูตรเนาะตอน
บ่มีสมบ่แม่บ่มีแฟนก็เอาสมดีกว่า
เอาชิเลอร์อันอันอันโกเกนะเฮ้ย
เราตับ
ยังอันนี้
ก้อยดอก
บี
บีได้
ดี
บียัง
บีงูบ่แม่นบีรถได้
อืม
เออบีงู
งูนะ จิกเชียวเลยนะ
บ่ได้แตกใดเหนียวคือหยัง
อืม
เหนียวซ้ำไร
เห็นบ่มันผลิตไปผลิตมาเนี่ยแหละมันบ่ได้เหนียวบ่ได้ดอก
เออเด้
อืม
อื
อืม
ม
ผมอำลำแล้วนะ
น้ำลายแตกแล้วนะฮะ
ออกคมน้อยหนึ่งเนาะ
จังหวะต้องเบิ้งจะหน่อย
เฮ้ย
พังเบิ่งบัดกิน
เกือบ
มันสิน้อยหรือมันสิหลาย
นะสุกแล้วบ่
เรียบร้อยทางนี้
เอามา
แบบบ่ได้ซิมเลยได้นี่
เออหักกะว่าแซ่บอยู่
เป็นนัวเฮียใส่กินนี่
กะว่าแซ่บอยู่
โนที
อืมเป็นนัวเฮียใส่เด้จวกโลกินนี่
อืม
ช้างสี่
พอทุ
มันเป็นมันเลยนะอืม
มันเนาะ
นี่นะ บอเถอะ
งาน
เหนียวมาเลยได้ เตะเลย
อำลำรถ
ลำแล้วได้
ยางเลยได้
เอาเตรียมตัว
ชิมแจวไปแล้วเมื่อกี้นี่เพิ่นชิมแล้วนี่
อันนั้นแหละ นั่นแหละ
หวานจ่วยเลย
มันจ่วยเลยอ่า
บ่ได้คมเลย มันแบบออกคมๆหวานๆนะคักเลย
คมงูบ่คมยีงูเมื่อคืนปลานะ
อำลำ คมแบบอำลำ
แซ่บเลย
อืมอ่าโอเค
แกงไก่เต็มถ้วย
ใกล้มันเท่านั้นนะเออฟ้า
แกงแกงปลาแกงเงินเขียดบ่ไก่มันไปเยื่องเมื่อคืนนี่นะ โอ้
มากินข้าวน้ำที่ไผ่ที่มาที่พ่อเด้อทุกคนเด้อมาเด้อ
เรียบร้อย ปูปลา
ไม่ได้กินกระตัวมันหากินน้ำโหมัน
อืม
ไปกินข้าวกันมัน
เขียดมะนาว
บอกสวย
อืม สุดยอด
ยื้อเอาเด้อพี่น้อง
หัวครับเขามัน
แจ่วกับแจ่วบีงู
อืม
คมคม
มันลำ
อืม
อืม ผักเลย
อันนี้ก็ เป็นงูซานะ โอ้มันคักเลยได้ อืมโอ้ยยังบ่เปื่อยอันนี้ เนาะคันเปื่อยน่ะคักเลย ซาต้มกินอยู่ ผู้ ต้มงูสิง
หวานครับ
อืม
เนื้อมันเป็นอะไร
โอ้ แซ่บได้
ครับบ่
หวานหวาน
อืมเพิ่นบ่กินนะ
อืม
เพิ่นบ่กินแล้วเพิ่นบ่ฮู้แล้วมื้อนี้
อืม มันบอกกิน
อืม
เพิ่นบ่กินแล้วบ่ฮู้แล้วว่ามันแซ่บ
อืม
อืม
เรากินแค่นี้
อืม
อืม
ฮือฮ่าฮือฮ่ามันฮ้อนเยอะ
ฮ้อน <laughs> ฮ้อน
ง่ายง่ายเลย
อืมอืมหอมอืม
อืม บ่ ฐานที่ตั้งเฮานี่สิไปตั้งอยู่ไสกองกำลังเฮานี่
สามพันแอดได้
บ่ว่าแน่ สิไปตั้งอยู่ไสกองกำลังเฮา
ดำงาม
เออไปร่วมพลกันอยู่พุ่นเนาะ อ่า
ห้างลงนี้สองลักขนำงาม
อืม
ลงมาพ้น
อ่าโอเค
ทางเมือง
อ่ะนั่นแหละทุกคน กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยก็ นั่น ก็สิพากันย้ายบอน ไปอยู่บอนใหม่นะ และเดี๋ยวจังได้กับคลิปนี้วิดีโอนี้เฮาสิจบไปเพียงส่ำนี้แหละทุกคน เดี๋ยวจังได้คลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย
อืม
กู
ไปเลย